สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมเดีย300 กับช่วงทำมาหาแดกวันนี้นะครับเรามาอยู่กับรถยอดนิยมที่เป็นดีเซลที่คนหลายๆคนเนี่ยต้องหลงไหลในเรื่องของภาพลักษณ์ของเขาก็คือ BMW F30 นะครับสีเทาเดิมจากโรงงานหรือเรียกว่าสี Mineral Grey นะครับผมคันนี้ราคา 999,000 บาทหรือแบบเก็บงานแบบจัดเต็มนะครับผม 1,090,000 บาทตัวรถเป็นปี 2012 นะครับเป็นรถศูนย์มิเลเนียมนะครับผมเรามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับเสน่ห์ของคันนี้นะครับไฟหน้าตัวป๊อปเล็กๆแบบนี้ไฟเป็นวงแหวนเป็นโปรเจคเตอร์ park sensor คันนี้รอบคันล้อคันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบ 17 ยางปี 15 ถ้าซีเรียสก็เปลี่ยนก็ได้นะครับคันนี้อย่างที่บอกนะครับผมเป็นตัว Sportline นะครับผมมันจะมีคำว่าสปอร์ตอยู่นี้นะครับตรงโลโก้ด้านข้างเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ320 ดีเซลตรงรุ่นโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบสวยงามมากๆไฟท้ายเป็น LED นะครับเพราะเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการตกแต่งอย่างไรนะครับผมฝาท้ายมาดูก่อนปึ๊บ สัมภาระนะครับสำหรับรถคันนี้ก็เก็บได้ค่อนข้างมากเลยนะครับด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนะครับแล้วก็ขอบฝาท้ายคันนี้นะสวยมากๆเลยไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะครับผมคันนี้ในส่วนของภายในนะครับผมคันนี้ณปัจจุบันนะครับตัวใหม่เนี่ยก็อาจจะได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ไปแล้วแต่คันนี้ยังคงเสน่ห์ในลักษณะของเป็นตัวจอ iDrive นะครับผมที่สามารถดู Navigator หรือจะเป็นพวกมีเดียต่างๆและอาการฟ้องต่างๆนะครับทุกอย่างอยู่บนหน้าจออันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้เพียง 100,287 กิโลในส่วนของตรงกลางนะครับเป็นตัวระบบปรับแยกแอร์อิสระก็คือซ้ายและขวานะครับแต่แรงลมไม่อิสระนะครับผมปรับก็คือปรับด้วยกันพร้อมกันตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าโหมดขับขี่ตรงนี้ชัดเจนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Eco Sport หรือ Sport Plus นะครับผมจะเช็คอาการฟ้องของรถให้ดูไหมครับว่าคันนี้มีอะไรขึ้นฟ้องหรือเปล่าทุกอย่างก็คือเขียวหมดนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ตัวไฟเป็นแบบปรับออโต้เดี๋ยวผมจะลองนั่งข้างหลังให้ดูไหมว่า นั่งข้างหลังแล้วมันจะสบายแค่ไหนนะครับผมคันนี้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมถือว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับผมด้วยความที่มันเป็นสีแดงเดี๋ยวพูดนะครับเขาบ่นอีกเดี๋ยวนะครับอีกแล้ว5ทีนะครับอีกแล้วผมขอโทษ เนี่ยจะนะครับอีกแล้วไม่พูดดีกว่านะครับอ่ะเอาแก <laughs> ตลกวะเนี่ยด้านหลังจะเป็นตัวที่วางแก้วน้ำ2แก้วด้านหลังมีในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับหรือว่าที่จุดบุหรี่นะครับแอร์ด้านหลังอยู่ด้านนี้สามารถปรับได้เลยนะอุณหภูมินะครับผมแล้วก็แรงลมในส่วนของห้องเครื่องนะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับเครื่องยนต์อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ดีเซลนะครับเกียร์เป็นเกียร์แบบ 8 speed แผ่นกันความร้อนคันนี้ยังคงอยู่ครบขอบฝากระโปรงด้านหน้านะไม่มีรอยเลยนะครับเม็ดรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังคงอยู่สวยกริบคานก็สวยนะครับเรียบ ไม่มีรอยโดนชนนะครับผมก็เครื่องยนต์นี้ก็เป็นเครื่องยนต์ twin turbo 2,000 เกียร์ 8 speed เครื่องยนต์ก็จะเป็น N47 D20 อยู่ที่ 184 แรงม้านะครับผมคันนี้สำหรับคันนี้นะครับผมราคา 1,090,000 บาท หรือว่าคุณซื้อตามสภาพก็คือ 999,000 บาท เจ้า BMW นะครับ 320 หรือ F30 ดีเซลนะครับคันนี้ 2 ปี 2012 นะครับรถออกศูนย์มิเลเนียมใครที่สนใจอยู่นะครับโทรมาเลยที่เบอร์เคาน์เตอร์นะครับผม 085-250-4444 นะครับหรือ Line Official นะครับ @300 Garage Showroom เราอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าพระราม2นะครับตรงนี้เปิด 24 ชั่วโมงไม่ได้เพราะว่าเคอร์ฟิวแต่คุณสามารถสั่งซื้อออนไลน์นะครับผมและจะส่งให้คุณถึงหน้าบ้านนี่เป็นไงนึกว่าทีวีเล็กก็สำหรับวันนี้นะครับผมเดีย300นะครับลากันไปก่อนแล้วเจอกันคันใหม่นะครับคลิปหน้าจะมารีวิวคันไหนนะครับฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ